ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้จะมาไลฟ์ พ่วง1,000 ลิตรนะคะ ตัวนี้วิธีใช้นะคะก็คือใช้ย้อยปั่น ถ้าเป็น1,000 ลิตรจะเป็นรถไถกี่แรงก็ใช้ได้นะ18 แรงขึ้นไปใช้ได้เลยนะคะ ส่วนก๊อกตรงนี้นะคะ ด้านซ้ายสำหรับ เปิดแอร์บัสตัวซ้ายนะคะสำหรับเปิดปิดได้นะคะแต่ส่วนตรงกลางสำหรับเพิ่มเป็นมือฉีดได้หรือลูกค้าต้องการเป็น2ตัวมือฉีดก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูรอบๆนะคะ อุปกรณ์หาซื้อง่ายค่ะถ้าตรงไหน สินค้าตัวไหนพังทางร้านเคลมให้ได้ค่ะ แล้วก็หาซื้อเปลี่ยนได้เองสบายสะดวกสบายมากๆ เดี๋ยวจะให้ดูรีวิวการพ่นนะคะว่าสูงขนาดไหนนะคะ
กว้างหน่อย ลองไหม
ความสูงประมาณ12 เมตรนะคะ ขยับเข้ามาอีกได้ไหมอะ ขยับรถไปอีกข้างหน้าหน่อย อันนี้ลมนิ่งนะคะ หัวของปากแอร์บัสนะคะปรับได้รอบทิศทาง ถ้าระยะห่างของสวนอยู่แบบไกลสัก 8-9 เมตรอย่างเงี้ยถึงค่ะ เราปรับให้เป็นแนวนอนได้เลยคือปากตัวนี้นะคะปากตัวนี้ ปรับแนวนอนได้เลยแล้วความไกลก็จะคุ้มแบบคือวิ่งทีเดียวไม่ต้องไปวิ่งหลายรอบเลยอะค่ะ ตัวนี้เราจะไปส่งระยองวันที่ 18 นี้นะคะ วันที่ 18 ใครสะดวกมาชมได้นะคะอำเภอแกลงค่ะ จังหวัดระยอง เดี๋ยวเราจะ บอกที่อยู่ของลูกค้าทั้ง 3 ที่ให้นะคะ จะมีตำบลวังว่า แล้วก็ในเมือง สามารถปรับฉีดได้หมดจะทำสวนมะม่วงหรือว่าใช่ค่ะ ใช่ของคุณชานนท์ค่ะตัวนี้ ตอนวิ่งนะคะ ลมก็จะ drop ลงมา ประมาณสักเมตรหนึ่งตอนวิ่งนะคะ ถ้าวิ่งไวๆ ต้นต่ำไม่มีปัญหาเลยค่ะ ปรับปากได้เลย ตอนนี้นะคะเราจะทำแบบไม่ใช้ย้อยปั่นสำหรับคนไม่มีรถไถนะคะจะส่งสิ้นเดือนเราจะให้ดูรีวิวอีกทีนะคะสำหรับใครไม่มีรถไถ แล้วราคาก็ถูกมากๆ ตอนนี้ทางร้านเข้าร่วมโครงการเราชนะด้วยนะคะ เป็นส่วนลด 7,000 ได้เลย ลูกค้าสามารถสะสมยอดให้ครบ 7,000 แล้วค่อยมาสั่งซื้อเราได้นะคะ อันนี้ความสูงเปรียบเทียบกับบ้านนะคะ น่าจะเลยหลังคาบ้าน ตัวนี้ใช้ 32 แรงนะคะรถไถ 32 แรงปั่น ถ้าใครกลัวว่าจะฉีดลำต้นไม่ได้นะคะ หรือว่าฉีด ในซอกมุมๆอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ เรามีตัวมือฉีดนะคะสำหรับฉีดมือก็คือก๊อกตัวกลาง ตัวนี้นะคะ ก๊อกตัวนี้ ต่อสายฉีดมือได้เลย แล้วเราก็ใช้ปั๊มนิ้ว2ความแรงของน้ำแรงมันก็จะแรงขึ้นมากกว่า1นิ้วอะค่ะ ได้ค่ะ อุปกรณ์ทุกอย่างหาซื้อได้ง่ายเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาชมรอบๆค่ะ ลูกค้าคนไหนอยากลดต้นทุน ถ้าใครมีถังอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถใช้ถังเดิมได้ มีล้ออยู่แล้วก็สามารถใช้ล้อเดิมได้นะคะ จะลดไปเยอะเลย เดี๋ยวจะไปแล้วนะคะ วันที่ 18 ใครสนใจมาชมได้ที่ระยองนะคะอำเภอแกลง เดี๋ยวจะบอกตำบลบอกบ้านหมู่บ้านอีกทีนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ